ดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอพี่ที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ ในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนสิ่งไหนดีแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ก็ข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ และก็คนที่นะคะอยากนะคะ ดูดวงแอดตามนี้นะคะ ถึงวันที่ยี่สิบสองนะคะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้นะคะ ชื่อแรนดอมว่า เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณคืออะไรณช่วงเวลานี้นะคะ แน่นอนเมื่อผ่านวันลอยกระทงมาแล้ว เสน่ห์ของคุณมันจะเหลือหลายขนาดไหนนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมที่ติดตัวคุณมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันคืออะไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ มาช่วยกันเปิดนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยม ทุกคน คือเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณคือการที่เป็นคนเป็นผู้ให้คนเป็นคนมีความสุขอยู่ในตัวนะคะ เป็นผู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นผู้แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคนสนุกสนานนะคะ ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ เป็นคนที่คนอยากเข้าหาค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่อบอ้อมอารีอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่สนุกร่าเริง มีแต่คนอยากเข้าใกล้นั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคนมองคุณเป็นแบบไหนคะนะคะ เพื่อนคุณหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เขามองคุณเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำให้ใครรักใครหลง แล้วเพื่อนคุณเขามองคุณว่าเป็นคนแบบไหนนะคะ มาดูค่ะนะคะ อุ๊ย นะคะ เขาบอกว่าด้วยความคุณเป็นคนนักสู้นะคะ เห็นไหมคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ด้านความคิด ด้านการทำงานนะคะ หลายๆด้านนะคะ ศึกษาหาความรู้แล้วก็เป็นคนที่ชอบทดลองกล้าเสี่ยง ความเป็นผู้นำของคุณนั่นเอง เสน่ห์ในการเป็นผู้นำ กล้าได้กล้าเสียของคุณนี่คือเหมือนคุณเห็นไหมคะ เห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เด็กถือดาบ เขาสามารถนะคะ เห็นไหมมีมีเหมือนข้ามฝั่งคุณเห็นไหมคะ เขาเดินข้ามฝั่งโดยที่เขาเขย่งเท้าแบบเนี้ย โดยเขาไม่กลัวตกเหวทั้งที่มีไม้ไม้แผ่นเดียวเอง บางคนไม่กล้าด้วยซ้ำ แต่สำหรับคุณนะคะ เพื่อนคุณหรือใครก็ตามมองคุณเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความเป็นผู้นำสูงกล้านะคะ กล้าที่จะลองกล้าที่จะกล้าเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเองไม่ปล่อยให้ตัวเอง นะคะ เป็นคนขี้กลัวนะคะ เมื่อได้ทดลองแล้วคนอื่นจะต้องทำตามคุณเสมอ นั่นเองนี่คือสิ่งที่คนอื่นเขาคนภายนอกมองดูคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนกล้ามากขนาดไหนนะคะ แม้แต่ไม่มีแค่ไม้กระดานเดียวนะคะ คุณก็ยังสามารถข้ามนะคะ ระหว่างหน้าผาหนึ่งไปอีกหน้าผาหนึ่ง นั่นเองนะคะทุกคนนี่คือบุคคลภายนอกมองนะคะ เสน่ห์ความกล้าหาญของคุณ ความเป็นผู้นำความเป็นผู้กล้าของคุณตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ที่เกิดมาติดตัวคุณมานะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และเสน่ห์ของคุณที่สำคัญนะคะ เสน่ห์ของคุณคือคุณเป็นคนรักสัตว์ คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีวาจาทศิลป์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณคุณจะมีความพาวอยู่ในตัวผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ แล้วเสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งคือ คุณรู้จักแบ่งปัน เมื่อคุณมีเงินเหลือๆ นี่คือเก้านะคะ เก้าเหรียญนั่นเอง เมื่อมีความร่ำรวยสำหรับคุณ สมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้าใช่ไหม คุณก็แบ่งปันให้ลูกน้อง คุณไม่เกี่ยงเลยว่า เอ้ย เขาจะเป็นคนแบบไหน คนเขาจะช้ำแบบ อ่า มีวัยวุฒิต่ำกว่าคุณ หรือวัยวุฒิสูงกว่าคุณ คุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าอะไรก็ตาม นี่ค่ะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณมอง คนอื่นมองเห็นในตัวคุณนั่นเองนะคะ นะคะ นะคะ ความเป็นอิสระ ความฟรีดอมของคุณที่หาใครเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะคุณมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ความสนุกร่าเริงของคุณและความกล้าของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน และนะคะ การเป็นผู้นะคะ ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ เสน่ห์ของคุณคือการเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีนั่นเอง เมื่อใครมีปัญหาอะไรคุณก็จะรับฟังและช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ คุณเป็นนักฟังที่ดี ไม่ใช่นักฟังแล้วก็โต้แย้งเขา คุณจะฟังก่อนจะตัดสินใจคนอื่น นั่นเอง นี่คือเสน่ห์ที่คนอื่นมองมาหาคุณ แล้วคุณเป็นคนใจเย็น คุณไม่ใช่คนใจร้อน เมื่อคุณใจร้อนคุณก็จะเก็บอารมณ์ของคุณได้ นั่นเอง High Priestess ค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะเป็นนักรับฟังที่ดี นักที่เป็นนักจิตวิทยาเหมือนแม่หมอเนี่ยแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องให้กับบริวารสี่เหรียญ และคุณเป็นคนสิ่งที่เขามองเห็นคุณคือคุณเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็นคนมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา รู้จักใช้จ่ายแล้วก็ฐานะของคุณก็ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้น ไม่มีใครเปรียบเทียบได้ นี่คือสิ่งมหาเสน่ห์ในตัวคุณ เราบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ความสวยของคุณเจิดจรัสมากมากเลย High Priestess นะคะ ทั้งสวยทั้งมีออร่าทั้งใจดีนะคะ เป็นคนไม่โต้แย้งกับใคร เป็นบางเป็นคน extrovert ในบางเวลา เป็นคน introvert ในบางเวลา ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย introvert ก็คือเป็นคนที่แบบถ้าคนอื่นมานินทาคุณก็จะเดินหนีนะคะ นินทาคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณถูกจริตกับใครบางคน คุณก็จะเออสุดเหวี่ยงให้เต็มที่อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ถ้าคุณแบบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ที่แบบเออมีนิสัยเหมือนกัน คุณก็จะเหวี่ยงให้เต็มที่เหวี่ยงในที่นี้หมายถึงว่าความสนุกล่าเริงนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ The Devil นะคะ แม้แต่ว่าบางเวลาที่คุณเสน่ห์ของคุณ แม้คุณจะเป็นคนที่เร่าร้อนก็ตามนะคะ เร่าร้อนในที่นี้เสน่ห์เร่าร้อนนะคะ ทุกคน คุณเป็นมีความพาวอยู่ในตัวเอง มีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลมากๆนะคะ จนคนทุกทุกคนเห็นคุณเขาก็จะต้อง เอ๊ะ หันหลังกลับมามอง หันหน้ากลับมามอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีคนแต่คุณมันน่าลุ่มหลง คุณมันน่ามอง ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ มีร่างกายยังไง แต่คุณเชื่อเหอะว่านะคะ คุณลองสังเกตคุณดีคะว่า จริงไหมคะว่ามีแต่คนเข้ามามองคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะมีณหน้าทองอยู่ในตัวนะคะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้คุณ นั่นเองค่ะ นี่คือเสน่ห์ที่น่าหลงใหล The Devil ความลุ่มหลง ความลุ่มหลงของคนอื่นที่มองมาหาคุณจะมีแต่ความพาว ความเสน่หาในตัวคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ The World นะคะ ตัวตนของคุณที่แท้จริงแล้วนะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนมีสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคนนั้นจะมาในรูปแบบไหน ความทุกข์ ความอ่อม ความยม คุณก็สามารถสร้างพลังงานบวกๆให้กับคนอื่นรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นญาติคุณพี่น้องคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เมื่อได้คุยกับคุณแล้ว เขาจะสบายใจมากๆ แล้วสบายสบายใจขึ้นแบบเหมือนเปิดโลกเขาอีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เสน่ห์ของคุณ เสน่ห์ของคุณที่มาจากอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันก็ยังไม่เลือนหายนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณเป็นณขณะนี้ล่ะคะ แล้วตัวคุณมองคุณว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วตัวคุณมองคุณว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว คุณก็เป็นคนมีความสามารถนะสิคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณก็มองตัวเองว่าคุณเป็นคนที่นะคะ เยียวยาคนอื่นได้นั่นเองนะคะ เป็นคนมีความสามารถหลากหลาย และคุณก็รักตัวเอง มากๆ เมื่อคุณรักตัวเอง ความพาวในตัวคุณมันจะส่องแสงทำให้คนอื่นได้เห็นพลังแสงดีๆในตัวคุณ นั่นเองค่ะ นี่คือ The Magician นะคะ คุณมีทักษะที่หลากหลาย คุณก็รู้อยู่ในใจแล้วแหละว่าคุณมีพลังงานดีๆ อยู่ในตัว มีเมตตามหานิยม เสน่ห์ในตัวคุณอยู่ในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณไปเจรจาต่อรองหรือทำอะไรกับใครนะคะ แค่คุณเอ่ยปากเขาก็พร้อมที่จะ support เขาพร้อมที่จะโอ้โหยื่นมือเข้ามาช่วยคุณแบบนี้เลยค่ะ และคุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่มองโลกกว้าง คุณไม่มองโลกแคบๆนะคะ คุณเป็นคนที่เอาใจเขาใส่ใจเรานะคะ ไม่ได้ยึดติดนั่นเอง นี่คือสองไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็จะมอง คุณจะมองโลกสองด้านเสมอนะคะ เอาบวกกับลบมานะคะ แล้วคุณก็จะ คุณจะเป็นคนแบบนี้เสมอ ดีร้ายคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เป็นคนที่นะคะ ไม่ได้ยึดติดและก็มองโลกกว้างนะคะ เป็นคนที่แม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะมองโลกที่แตกต่างจากคนอื่น บางคนอายุมากแล้วก็จะแบบ เออ มองคนอื่นแบบ ทำไมแต่งตัวสั้นจัง ทำไมกิริยาแบบนี้ ทำไมต้องแบบนี้ ไม่น่ารักเลย ไม่น่าเอ็นดูเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ คุณจะเป็นคนที่มีทัศนคติ อี คิว ดี มากๆ นั่นเองนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่คุณรู้ว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ มีเสน่ห์เหลือล้นนะคะ ต่อค่ะ นะคะ เอาโอเคนะคะ ไม่ว่าใครหลายๆคนจะเข้ามาในที่จริงอ่ะ คุณก็มีด้านมืดในตัวเองนะคะ แต่คุณเก็บด้านมืดของตัวเอง ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้นะคะ นี่คือตัวตนของคุณที่จริงเสน่ห์ของคุณมีทั้งดำและขาวแต่คุณเก็บนะคะ จุดดำๆนั้นไม่บอกใคร คุณเก็บไว้คนเดียวนั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณสามารถละลายพฤติกรรมที่ไม่ดี ที่มันบางทีมันทำให้คนอื่นไม่ชอบคุณอ่ะ คุณจะเก็บไว้ข้างในเนี้ยค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ด้วยตัวเอง สร้างเสน่ห์ สร้างความโกรธอะไร คุณก็จะระงับได้ด้วยตัวเอง นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 และคุณก็จะมองว่าตัวเองเนี่ย นะคะ คุณจะมองว่าตัวคุณเองมีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The Emperor นะคะ คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ คุณสร้างความสุขให้กับตัวเอง ก่อนที่จะคุณจะสร้างความสุขให้ตัวคนอื่น คุณจะมองคนอื่นเนี่ยเป็นบริวารของคุณ เป็นพืชพันธุ์ เป็นอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าคุณมีบารมีสูงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor พลังงานของคุณจะช่วยเยียวยาคนอื่น นี่สิ่งที่คุณคิดณตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มองคนอื่นแบบว่า เอ้ย เราจะช่วยเขายังไงดีอะไรเงี้ย เมื่อเรามีทุกอย่างพร้อมนะคะ นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และนะคะ นะคะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าคุณมีพลังภายในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องให้คุณเกิดมาในโลกนี้ เพื่อให้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้การงานไม่ว่าการงานของคุณนะคะ จะมีปัญหาคุณก็แก้ไขสถานการณ์ นี่คือเสน่ห์มหานิยม คุณจะไปขอความช่วยเหลือทางด้านการงานกับใคร เขาก็ให้ความร่วมมือคุณเป็นอย่างดี แม้ว่าคุณเพิ่งก้าวขาเข้าไปในที่แห่งนั้นเขาก็พร้อมจะเปิดประตูอ้ารับคุณทันที นี่คือเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณ แม้คุณจะไปเจรจากับคนที่นะคะ มีบารมีสูงกว่าคุณ เขาก็พร้อมจะโอบอุ้มคุณ นั่นเองค่ะ นี่คือเมตตามหานิยมเสน่ห์ของคุณที่นะคะ ใครก็ไม่อาจต้านได้นั่นเองนะคะ ณ ช่วงเวลานี้บุญดีบุญเก่าของคุณ และบุญปัจจุบันของคุณ ทำให้คุณได้มีเสน่ห์ เสน่ห์เหลือๆ เสน่ห์เหลือล้นค่ะ ถ้าเป็นและยังไงต่อคะ บางคนนะคะ บารมีสูงมาก จนทำให้นะคะ ถามว่ามีคนอิจฉาไหม มีค่ะ มีนะคะ แต่คุณก็ปล่อยวางนะคะ มีหลายคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วแบบว่า เออ ก็อิจฉาคุณ ถามว่ามีคนอิจฉาไหม ก็มีนะคะ แต่คุณไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น เพราะว่าคุณคิดว่า คุณไม่คู่ควรกับที่จะไปลดลาวาศอกกับคนพวกนั้น นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ นะคะ อู้ นะคะ มีแต่คนจะเข้ามาหาคุณค่ะ เสน่ห์ของคุณมีแต่คนอยากเข้าหา และก็อยากเลียนแบบในตัวของคุณ อยากเป็นเหมือนคุณ เขาเห็นคุณเป็นไอดอลนั่นเองนะคะ มีใครหลายๆคนเห็นคุณแล้วนะคะ เห็นความมานะพยายาม เห็น เห็นความนะคะ คิดสร้างสรรค์ของคุณ มีแต่คนอยากจะเดินรอยตามคุณค่ะ เห็นคุณเป็นไอดอล นั่นเองนะคะ นี่คือเมตตามหานิยมเสน่ห์ในตัวคุณ คือนะคะ ความเป็นผู้นำความเป็นคนมีความคิดนะคะ ความคิดเนี่ยทุกคนจะมีความคิด แต่อารมณ์นี่สิคะ อี คิว นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือตัวคุณเป็นคนที่มี อี คิว มีวิสัยทัศน์ที่โคตรดี The best เลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องจิตใจของตัวเอง คุณก็ปรับอารมณ์ตัวเองได้ดีนั่นเอง มีคนเขาก็อยากเลยอยากจะแบบ อยากเดินตามรอยเท้าคุณ อยากมองคุณให้คุณเป็นไอดอลของเขา นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ และแสงสว่างนะคะ The Death สิ่งใหม่ๆ คุณจะเรียนรู้ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา นั่นเองนะคะ The Death คือการ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลา แล้วคุณก็พร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆ นี่คือเสน่ห์ที่คนอื่นบางคนเขาอาจจะปฏิเสธนะคะ ว่า เอ้ย สมมติว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาหรืออุปสรรคเข้ามา คุณก็พร้อมจะปรับตัวให้เข้ากับอุปสรรค เรียนรู้อุปสรรคตรงนั้น อยู่กับมันให้เป็นยอมรับ นี่คือเสน่ห์ของคุณ คุณจะไม่โวยวาย จะไม่ว่าใคร จะไม่โทษนู่น จะไม่โทษฟ้า จะไม่โทษดิน นี่คือเสน่ห์เมตตามหานิยมคุณ คุณเรียนรู้และยอมรับ พร้อมที่จะทำการปรับปรุงสิ่งนั้นให้ดีขึ้นเมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหา นั่นเองนะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณ ความใจเย็นของคุณนั่นเองนะคะ แล้วมันจะนำพาให้คุณ ได้อะไรคะนะคะ แล้วนั่นจะนำพาให้คุณได้อะไรนะคะ ความเป็นนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 หนึ่งเหรียญ แล้วมันจะนำพาความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องการเงินโชคลาภมาแบบฟุกๆ โชคลาภเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชคลาภฟุกๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หนึ่งเหรียญนะคะ เพราะผลอะไร เพราะความมีเสน่ห์คุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดการงาน ดึงดูดบริวารเข้ามาหาคุณ นั่นเองนี่คือเสน่ห์ที่คุณจะดึงดูดเข้ามานะคะ เสน่ห์ของคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วอะไรคะ แล้วคุณก็ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สำคัญ คุณรู้ไหมคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเอ็นยังรักและเอ็นดูคุณเลย อุ้มชูคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะไปสถานที่ไหน ให้คุณสังเกตดีๆ คุณจะมีความรู้สึกเย็น หรือว่ารู้สึกแบบอุ้ยชุ่มชื่นหัวใจ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองของคุณ บางคนนะคะ นั่งสมาธิจนเกิดญาณด้วยซ้ำนะคะ เราบอกเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นะคะ เสน่ห์ของคุณ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความช่วยเหลือคนอื่น ความพาวในตัวคุณ มีแต่สิ่งที่คุณจะได้รับ คืออะไรคะ เงินนั่นสิคะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ได้รู้จักหรือว่าทำธุรกิจกับคนต่างชาติ จักรวาลส่งสัญญาณทรายมาบอกแล้วว่า เสน่ห์ของคุณมันทำให้ทุกคนหลงไหลได้ปลื้มบางคนนะคะ จะได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติ จากที่แบบมีการสนับสนุนนะคะ จากเจ้านายชาวต่างชาติให้คุณไปทำงานอีกสาขาหนึ่งที่ต่างประเทศด้วยซ้ำ นี่คือความฟุกโชคลาภของคุณที่จะได้รับนะคะ บางคนจะได้ วาสนาของคุณ เมตตามหานิยมของคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยซ้ำนะคะ บางคน แต่บางคนอาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะคุณมีโชคลาภอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภคุณนั่นเอง ผลของคุณที่คุณมี เสน่ห์เมตตามหานิยมคอยช่วยเหลือคนอื่น ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่สิ่งนั้นจะเหวี่ยงมาหาคุณเอง นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ Congratulation นะคะทุกคน นี่คือเสน่ห์ของคุณที่ใครก็ไม่อาจต้านได้นะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณนะคะ ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เราบอกเลยว่า ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณก็คือขุนแผนนะคะนะคะ คุณก็คือขุนแผนนั่นเองนะคะ ถ้าผู้ชายเราพูดตรงๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณคนอื่นมองคุณเนี่ย ในสายตาคนอื่นมองคุณ คุณโคตรมีเสน่ห์ มีความพราว sex appeal ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัว มีแต่คนอยากเข้าหานั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน คุณจำนี้ได้ไหมนะคะ เสน่ห์ของคุณมันจะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ณ เมตตามหานิยมในตัวคุณ คุณเดินไปไหนคุณจะเฉิดฉาย ไม่มีวันจบวันสิ้น การเงินของคุณก็จะเริ่มทยอย เมื่อคุณมีเสน่ห์สร้างเสน่ห์ในตัวเอง ณ ตอนนี้เสน่ห์ของคุณกำลังจะเปิดออกมา เสน่ห์ทางคุณคืออะไร การเงินคุณสามารถดึงดูดเงินนะคะ เข้ามาหาคุณได้ทุกเมื่อทุกเวลา ตอนนี้ประตูแห่งด้านการเงินของคุณเปิดแล้ว คุณเห็นไหมคะ มันจบแล้วค่ะนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณต้องเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เราบอกว่าคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และนี่คือประตูการเงินของคุณเปิดแล้ว แสงสว่างของความเมตตามหานิยมของคุณ เสน่ห์ของคุณ มันจะทำให้คุณได้รับโชคลาภเงินทองประตูสวรรค์ ประตูที่สามหรือประตูสวรรค์ของคุณได้เปิดออกแล้ว ประตูทางด้านการเงินของคุณเปิดออกแล้วฉ่ำๆเลยค่ะ นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูนี้ เราบอกเลยว่าคุณได้รับจุกๆในไม่ช้านี้แหละค่ะนะคะ โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ บางคน บางคนไม่ชอบให้แม่หมอพูดขอบคุณค่ะ เรา เราตื่นเต้นนะทุกคนนะคะ อย่าว่าเราเลยนะคะ นะคะ คือ นี่คือ <laughs> นี่ค่ะ ราชินีถือเหรียญ สวยๆ รวยๆ เสน่ห์ของคุณมหาราณีนะคะ คีโอพัตตา อะไรก็ตามแต่ ณ ชีวิตนี้ ความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ผู้ชายนี่โคตรรวยเลยนะคะ The Emperor ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะไปเจรจาด้านไหน มีแต่คนเขาเปิดประตูรับ และพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ย ถ้าคุณเปิดประตูเข้าไปก็เหมือนคนอื่นเขาจะมองคุณว่า หุ้ยทำไมคุณราศีจับจังเลย แม้แต่คุณเดินเข้าไปในห้างหรืออะไรก็ตามแต่ อย่างเงี้ยค่ะ และถ้าคุณผู้หญิงสวยๆรวยๆจะเสน่ห์ของคุณมันมัดตามัดใจคุณผู้ชายทั้งหลายแหละ บุญบารมีเสน่ห์อันเก่าก่อนของคุณ ณเมตตา ณหน้าทองของคุณได้มาประทับ ในตัวคุณแล้วณบัดนี้นี่คือประตูสวรรค์ของคุณได้เปิดออกแล้วนั่นเองนะคะทุกคน Congratulations นะคะใครได้เจอแรนดอมนี้ถือว่า โอ้โหดวงคุณเปิดแล้วนั่นเองนะคะนะคะประตูของคุณได้เปิดทุกคน Judgment นะคะนางฟ้าประจำตัวคุณ Judgment นะคะเทวดาประจำตัวคุณสิ่งที่คุณปรารถนาเมตตามหานิยมเสน่ห์ของคุณนี่แหละมันสร้างให้คุณโดดเด่นกว่าใครๆ Judgment เห็นไหมคะคุณเห็นไหมคะคุณโดดเด่นแม้ว่าคุณจะจมน้ำชีวิตของคุณก็ไม่จมแม้คุณจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณคุณก็ไม่มีทางจมความโดดเด่นของคุณนางฟ้าเทวดาคอย support คุณนะคะและนะคะเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีแต่คนมาคอยเคารพคุณจะมีบริวารคุณจะทำอะไรนะคะคุณไม่มีทางจมแน่นอนค่ะเพราะเสน่ห์ของคุณมันเหลือหลายจริงๆนะคะนะคะ ทุกคนห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญนะคะแม้บางครั้งในบางครั้งเวลาคุณอยู่คนเดียวคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนไม่มีใครเหมือนอะไรคุณคิดอะไรคนเดียวแต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะเพราะประตูสวรรค์ของคุณเปิดแล้วเสน่ห์ของคุณแม้บางครั้งคุณจะคิดว่าเฮ้ยฉันมีจริงหรออะไรเงี้ยฉันสร้างคุณสามารถสร้างเสน่ห์ของคุณไม่ว่าจะยามหลับหรือตอนกลางคืนห้าเหรียญบางคนบอกว่าฉันไม่มีเงินแล้วฉันจะสร้างเสน่ห์ได้ยังไงเสน่ห์ของทุกคนมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วแค่คำว่าขอบคุณตัวเองแล้วคุณกอดตัวเองแค่นั้นคุณก็มีเสน่ห์พอตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมคะนะคะ พรุ่งนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณลองกอดตัวเองแล้วเก็บที่นอนสิคะแล้วคุณก็จะมีความสุขพอคุณมีความสุขนะคะความสุขนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วเสน่ห์เมตตามหานิยมจะเกิดขึ้นกับคุณในทันทีค่ะแล้วไงต่อคะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดเหตุการณ์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ นี่คือแสงสว่างของคุณค่ะนะคะคุณไม่ใช่คนยึดติดอะไรนะคะคุณแค่ระวังบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะถามว่าเสน่ห์ของคุณอ่ะมันทำให้คนอื่นรู้สึกยังไงมันก็มีบ้างแหละที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบคุณนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะคุณจะได้บางคนเสน่ห์ของคุณนะคะเสน่ห์เมตตาของคุณณตอนนี้นะคะมันทำให้ใครบางคนที่ไม่ชอบคุณเขารู้สึกว่าอุ๊ยเขารู้สึกหวั่นไหวเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยทำร้ายคุณรู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้เฮ้ยฉันไม่น่าไปพูดกับคนแบบนี้เลยเหมือนฉันเสียเปรียบอะไรเงี้ยมีแต่คนรักคนนี้แล้วทำไมฉันต้องไปนินทาเขาด้วยจะกลายเป็นเขากลับไปคิดแบบนี้เลยนะคะมันจะ ตรงข้ามเลยค่ะแล้วไงต่อคะ ความสุข แล้วเขาจะหันมารักคุณค่ะนะคะ คนที่อคติต่อคุณ คนที่ไม่ชอบคุณหรืออคติกับคุณ เขาจะหันมารักคุณค่ะ มาชอบคุณ มามองมุมต่างในชีวิตคุณ เขาจะเห็น สิ่งภายในในตัวคุณที่การเป็นผู้ให้ของคุณอ่ะ มันจะทำให้เขาอ่ะเปิดใจมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเอง เพราะบางคนเขารู้สึกว่าเขายังอคติกับคุณอยู่นะคะ เขายังมองคุณในแง่ลบอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่า เขายังไม่เห็นด้านเนื้อจิตใจภายในของคุณนั่นเอง และอีกไม่นานนะคะ เขาจะได้เห็นเมื่อเขาได้เห็นด้านเนื้อด้านในจิตใจของคุณนะคะ ความพาวความที่เป็นคนผู้ให้ของคุณแล้ว เขานะคะก็จะกลับมาเป็นจากร้ายเขาจะกลายเป็นมิตรกับคุณนะคะ บางทีเชื่อไหมคะ บางคนอ่ะไม่ชอบหน้ากัน แต่อยู่ดีๆ ตอนแรกไม่ชอบหน้ากัน แล้วอยู่ดีๆ กลับมาเป็นเพื่อนซีกันก็มีถมไปนะคะ เหมือนแม่หมอกับเพื่อนบางคนเพื่อนชายบางคนนะคะ โอ้โห ไม่ชอบกันเลย โอ้โห สุดท้ายเป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีบางอย่างเราฟังจากคนอื่นมา โดยเราไม่ได้ศึกษาซึ่งกันและกัน พอเราได้มาศึกษาซึ่งกันและกันเนี้ยค่ะ เรากลายเป็นเพื่อนรักพูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และอะไรคะ ความสุขเหลือๆ สุขล้นๆ เมื่อนะคะ คนอื่นที่เขามองคุณในแง่ไม่ดีมันก็มีบ้างเลยค่ะ แล้วสร้างเสน่ห์ แล้วเสน่ห์ในการพูดการจาการเคารพนบนอบการเข้าใจ คนอื่นนะคะ แบบคุณนี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิริยาวาจาการมีสมาธิมองคนแบบฉลาดแบบคุณ มันก็เลยทำให้คุณมีเสน่ห์เหลือล้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณพูดอะไรก็จะมีแต่ทรัพย์เข้ามานั่นเองนะคะ ทรัพย์บริวารจะเข้ามา คุณจะมีทั้งกัลยาณมิตรนะคะ บริวารนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้านายคุณก็จะมีเจ้านายที่ดีนั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนอื่นนะคะ คุณก็จะมีบารมีมากยิ่งขึ้น เสริมบารมีตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนนะคะ เจ้านายของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ เขาจะรักและเอ็นดูคุณมากเลยค่ะนะคะ เมตตามหานิยมของคุณนี้ มันจะทำให้เกิดประโยชน์กับคุณ จนไม่มีวันจบสิ้น Infinity the World นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือ คิงถือถ้วยนั่นเองนะคะ คิงถือถ้วยคือคนที่มีเมตตา มีความพาวเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างคุณนะคะ คุณรู้จักว่า เอ้ย อันไหนควรพูด อันไหนไม่ควรพูด แล้วนะคะ คุณก็ลงมือทำ คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง เสน่ห์ของคุณแบบนี้แหละค่ะ ทำให้คนอื่น เข้าใจและเคารพในตัวคุณนะคะ เด็กถือเหรียญและการเป็นผู้ให้คุณนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อคุณเข้าใจคนอื่น คนอื่นก็จะเข้าใจคุณนะคะ แต่คนอื่นจะเข้าใจคุณมากกว่า เขาจะหลงไหลได้ปลื้มในในหน้าตาอะไรของคุณบุคลิกของคุณก่อน แล้วสุดท้ายเขาจะเอาความคิดของคุณมาตัดสินนะคะ เพราะว่าคุณมีความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นคนนะคะ ไม่แบ่งไม่แบ่งชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ คุณรู้จักแบ่งปันนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ การช่วยเหลือของคุณไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม คุณพร้อมจะ support ทุกๆคนนั่นเองค่ะ และนี่คือสิ่งเมตตามหานิยมสิ่งที่คุณเป็นเสน่ห์ของคุณที่เหลือๆนะคะ คือการเป็นผู้ให้ให้ทั้งวาจาให้ทั้งสติปัญญากับคนอื่นนะคะ ให้ทั้งสติปัญญากับคนอื่นเห็นไหมคะ คุณให้สติปัญญาให้ข้อคิดทางด้านการงานการเงินนะคะ สิ่งบวกบวกคุณให้แต่พลังบวกให้กับคนอื่น ผลที่คุณจะได้มาคือโชคลาภประตูนะคะ ทางด้านการเงินประตูสวรรค์ของคุณจักรวาลของคุณได้เปิดออกแล้วนะคะ เงินของคุณเข้ามารัวๆ นับจากนี้จะไม่มีคำว่าขาดแคลนบางคนที่ดูหมิ่นดูแคลนคุณณตอนนี้เขาก็จะไม่เขาจะกลับร้ายกลายเป็นดี เขาจะไม่ดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าไม่อคติกับคุณอีกต่อไปนะคะ คุณจะยิ่งใหญ่ถ้าคุณได้ดู random นี้บันทึกหรือ save random นี้ไว้นะคะ แล้วมันจะได้เป็น step step แล้วคุณจะเข้ามาดูเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นจริง นั่นเองค่ะนะคะ ชีวิตของคุณจะได้รุ่งโรจน์เหมือนจักรวาล เหมือน The World เหมือน The Emperor นั่นเองค่ะ ไปแล้วนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ